เจ้าเมืองนครศรีมีพระธิดานามว่านางสีดาวันหนึ่งนางเที่ยวชมป่าไม้และเกิดหลงทางกลางป่าและกระหายน้ำมากจึงดื่มน้ำในรอยเท้าพระยาช้างสารก่อนพอเดินต่อไปกระหายน้ำอีกจึงดื่มน้ำในรอยเท้าวัวกระทิงปรากฏว่านางสีดาตั้งครรภ์และถึงเวลาคลอดลูกได้ลูกหญิงฝาแฝดคนพี่เชื้อสายพญาช้างสารมีนามว่านางผมหอมเพราะเส้นผมของนางมีกลิ่นหอมคนน้องมีเชื้อสายวัวกระทิงมีนามว่านางลุนเพราะเกิดมาทีหลังเมื่ออายุได้ 13 ปีได้ออกตามหาบิดาในป่าต่อมาทั้งสองได้พบพญาช้างสารแต่ไม่รับเป็นลูกทั้งสองคนพญา ช้างสารได้พิสูจน์ด้วยการอธิษฐานให้เด็กทั้งสองไต่บนงาของตนใครข้ามไปได้จึงจะเป็นลูกผลปรากฏว่านางผมหอมไต่งาช้างข้ามไปได้ส่วนนางลุนไต่งาช้างและก้าวพลาดตกมาศีรษะกระแทกพื้นเสียชีวิตพญาช้างสารได้พานางผมหอมไปอาศัยอยู่ในถ้ำช้างหรือถ้ำเอราวัณจนกระทั่งนางผมหอมเจริญวัยโตเป็นสาวลงเล่นน้ำและเสี่ยงทายเพื่อหาคู่ครองโดยการนำเอาปอยผมและสารเสี่ยงทายบรรจุลงในผอบแก้วแล้วอธิษฐานลอยน้ำไปจนกระทั่งถึงเมืองเปงจานขุนไทยกษัตริย์ผู้ครองนครเก็บผมนั้นได้และออกตามหา นางผมหอมจนพบกันที่ถ้ำเอราวัณแห่งนี้ เมื่อทั้งสองพบกันก็เกิดความรักใคร่เสน่หาซึ่งกันและกันทั้งสองครองรักกันจนมีบุตรธิดาด้วยกันสองคนคือคนพี่เป็นชายนามว่าศรีลาคนน้องเป็นหญิงนามว่าชาดาต่อมาทั้งสองได้พาบุตรธิดาหนีพญาช้างจะไปอยู่เมืองเปงจนครฝ่ายพญาช้างสารได้ออกตามหาลูกและหลานจนพบด้วยความเสียใจที่ถูกลูกและหลานทิ้งไป อยู่เมืองอื่นจึงขาดใจตายก่อนตายได้มอบงาของตนให้ขุนไทยไว้เป็นอาวุธเพื่อป้องกันตนเองขณะที่กำลังเดินทางและพักแรมจนกว่าจะถึงเมืองเปงจานนครนั้นปรากฏว่าเส้นทาง นั้นมีนางผีป่าเฝ้าอยู่และเกิดความเสน่หาในขุนไทยเมื่อนางผมหอมอาบน้ำจึงถูกนางผีป่าผลักตกน้ำไปและนางผีป่าก็แปลงตนเองเป็นนางผมหอมแทนโดยที่ขุนไทยไม่รู้ตัวเมื่อถึงเมืองเปงจานนครนางผีป่าก็เข้าอยู่ในวังด้วยกันกับขุนไทยในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่เนื่องจากพฤติกรรมของนางผีป่าแปลงแตกต่างกันกับนางผมหอมตัวจริงเมื่อขุนไทยทราบความจริงจึงหาทางกำจัดนางผีป่าและไปรับนางผมหอมมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขต่อมาได้ไปเยี่ยมมารดาที่เมืองนครศรีเป็นช่วงที่นางสีดาขึ้นครองเมืองแล้วขุนไทยนางผมหอมและบุตร ธิดาจึงกลับปกครองเมืองเปงจานสืบมา